สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้คุณลุงมาตัดหญ้า คุณลุงตัดหญ้าเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ทางเดิน ก็ตัดหมดแล้ว จากที่รกๆยาวๆเท่ากันกับ ที่ยังเหลืออยู่ตรงนั้นนะคะ โอ้โห แดดแสงแดดจ้า ป้ามามุมนี้ ตอนนี้ป้ามาดูคุณลุงนะคะ เมื่อเช้านี้ ก็ตัดหญ้าก่อนที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพ ตัดตัดหลายวันแล้วนะคะ ตัดมาหลายวันจนสวน ตรงโน้นก็ สะอาดแล้วนะคะ แต่วันนี้คุณลุงจะเอามะปรางมาปลูกตรงนี้ เอามาปลูกแทนท่อมะนาวนะคะ เอามะปรางมาปลูกแทนมะนาว แต่ไม่รู้นะว่าคุณลุงไม่เอาไอ้นั่นออกเหรอ ว่าได้เอากรรไกรมานำเนาะ เอากระถางที่เขาเพาะไว้
ตัดนี่ได้
ถ้าตัดรากนะไม่มั่นใจนะ เพราะว่าขนาดเอาออกจากกระถางนี้ก็ไม่มั่นใจแล้วว่าจะติด นะ เออ นั่นแหละ มันยังดีที่มันมีมีเบ้าที่เขาว่าอยู่ แต่ถ้าตัดรากนี้ไม่มั่นใจเลยจริงๆ ว่าจะยังอยู่รอดไหม เอ่อไอ้นั่นก็เอาต้นหญ้าน่าจะเป็นต้นนั้น ต้นหญ้าหรือต้นต้อยติ่ง ต้นดอกไม้ต้อยติ่งด้วยนั่นคุณลุง มันน่าจะมากับปุ๋ยเนาะที่เราเอามาใส่มะนาวอ่ะ แต่ไม่เป็นไร เอาออกเถอะต้อยติ่งก็ ต้อยติ่งก็ต้องอยู่ที่สวนดอกไม้ มันอยู่ที่นี่ก็ถ้ามันแซมขึ้นในภายหลังก็โอเค แต่ว่าตอนนี้เราออกเพราะว่าจะปลูกใหม่เนาะ อันนี้นะคะ คุณลุงก็เอามากล้าไว้นานแล้วนะคะ เอามาเพาะกล้าไว้นานแล้ว พันธุ์กล้าของมะปราง น่าจะเป็นพันธุ์ดีไหมคุณลุง
บางวันน้อย
ฮะ
บางน้อย
มะปรางหวาน คุณลุงเอาเมล็ดมาจากที่ เราเอามากินนี่แหละนะคะ มันหวาน คุณลุงก็เลยเอาเพาะไว้ แล้วทีนี้ก็เอามาปลูกไว้เผื่อว่ามัน จะโตก็ให้อยู่ในสวนนี้นะคะ อืม อันนี้ให้อยู่ในสวนนี้
ปลูกสิไปหาต้นมาใส่ไม้ครับ ปลูกกัน
ถ้ามันถ้ามันไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่งั้นก็ไปหาเอาดีๆ
เออ เอาเอาพันธุ์ดีๆที่เขาเพาะ อันนี้เพาะเมล็ดนะคะ จากเพาะจากเมล็ด ถ้าถ้าสมมติว่ามันติดมันก็จะอยู่ทนนาน ผลดีก็คือมันจะอยู่ทน นะคะ ต้นหนึ่งก็อยู่ตรงโน้นเพาะปลูกเมล็ดเหมือนกันนะคะ อันนั้นปลูกเมล็ดหรือเราซื้อมาปลูก ต้นนั้นไม่โตสักทีแต่กำลังเริ่มจะโตแล้วนะคะ ดูหญ้ารกมากพี่น้อง ดู หญ้าหกแห้งค่ะในสวนนี่ แต่ว่าคุณลุงก็ตัดที่ทางเดินนะคะ ตัดที่ทางเดินเสร็จแล้ว เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวป้าค่อยมาจะมาทำคลิป เดี๋ยวป้าจะเดินลงไปดูว่าที่คุณลุง ตัดหญ้าลงไปถึงไหนนะ แต่ตอนนี้มาดูคุณลุงปลูกมะปรางก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยจะพาเดินลงไปดูข้างล่างเนาะ อุ้ยดีจังเลยนี่ สวนที่ป้าบอกว่ามันรกๆเมื่อก่อนนี้ ที่แถวริมทางอันนี้เรียกเราทำเป็นถนนทางเดินเอาไว้ตรงนี้นะคะ รถสามารถวิ่งได้ด้วย ทำเป็นถนนรถยนต์วิ่งได้นั่นแหละนะคะ ก็เลย เอาทำไมไม่เอาต้นที่มันไม่อยู่กับเพกาล่ะคะคุณลุง นู่นนะ
เพกาบ่ยื่นเพกาบ่ยื่นเนาะ
ท่อนั้นน่ะ
เอาออกเลยเพกา
มันอยู่ริมทางคุณลุง เดี๋ยว อ่าที่ฉันขอ <coughs> ออกความคิดเห็นนิดนึง ทำไมไม่เอาเข้าไปท่อที่มันข้างในเข้าไปคะ ถ้านี่เดี๋ยวเวลามันกีดขวางทางรถเราก็ต้องตัดออกในภายหลัง เสียดายต้นไม้ เหมือนเราต้นมะม่วง เหมือนเราตัดต้นมะม่วงมาแล้วตั้งหลายต้น เพราะว่ากีดขวางทาง ใช่ค่ะ ท่อมีตั้งเยอะอยู่ข้างใน เอาปลูกเถิบเข้าไปข้างในดีกว่า เพราะว่านี้เป็นถนนทางเดินนะ แล้วก็รถวิ่งด้วยนะคะ เผื่อเผื่อเวลาที่เราขนอุปกรณ์อะไรลงไปที่สวน แบบเนี้ย ที่ที่เคยขนท่อขนอะไรต่ออะไรลงไป และที่สำคัญนะ ถ้าเผื่อเราเอารถเกรดหรือรถ เอ่อ แมคโครนะคะ อาจจะได้ลงไปขุดดินไปถมถนนหรืออะไร ต้องต้องคิดไกลๆ ถ้าเผื่อต้นไม้มันออกมากีดขวางถนนมันอยู่ใกล้เกินไปแบบนี้อ่ะ มันก็ต้องตัดทิ้งในภายหลังก็จะได้แย่เลยนะคะ อืม มันมีประสบการณ์มาแล้ว คุณลุงลืมไปนะ คุณลุงลืม คุณลุงคิดแต่ว่ามันมีท่อว่างอยู่ริมทาง มันก็น่าจะสวยดีด้วยปลูกริมทาง แต่ประสบการณ์ที่ต้องตัดต้นไม้ริมทางทิ้ง คุณลุงเองก็รู้นะ ก็เลย เออ เห็นด้วยนะคะ ว่าจะต้องปลูกท่อเถิบเข้าไปจากถนนหน่อยนะคะ เพราะว่ามะปรางก็ต้นแตกกิ่งก้านสาขา ถึงแม้ว่าจะไม่สูง แต่ว่าก็แตกกิ่งก้านสาขาออกเป็นต้นกว้างอยู่นะคะ เนี่ยถ้าปลูกท่อนี้ อันนี้ริมถนนมากๆเลย กีดแน่ๆนะคะ อืม ก็ช่วยกันคิดนะคะ ช่วยกันคิด อุ้ยยุงน้อยเยอะจังเลยอะ่ะ ป้าลงมาชั่วคราวก็เลยไม่ได้ทายากันยุงเนาะ ต้นนี้ต้องเอาเข้าไปในสวนนะคะ เอาเข้าไปไม่ให้มันกีดถนน เหลือสองต้น เลือกท่อที่อยู่ข้างในเลย มีว่างเยอะอยู่ อืม ท่อว่างเยอะนะคะ ป้าก็ว่าจะหาอะไรมาปลูกอยู่ แต่ว่ามะปรางนี้ถ้ารอดก็โอเคแล้วเนาะ ถ้ารอดคุณลุง ข้างในแล้วค่ะ อืม เลือกเอาเลย ให้มันอยู่ในโซนในจุ่มเดียวกันนี่แหละ นี่ไงคุณลุง คือไปไกล นี่ ไปไกลแล้วต้นไม้ใหญ่เด้ข้างหน้าอีกไม่เห็นเลยอินทนิน อ่ะอินทนินตรงนั้นก็กระท้อน เออนี่แหละ เอาใส่ตรงที่มันยังไม่มีอะไรนี่แหละ อืม ถ้าไปตรงโน้นก็กระท้อนก็ใหญ่แล้ว ต้นอินทนินก็ใหญ่ด้วย นะคะ มันก็จะไป ถ้ามันโตขึ้นมาเราปลูกพืชแล้วก็หวังผลใช่ไหมคะ แล้วก็หวังว่ามันจะโต และถ้ามันโตมันเป็นต้นไม้ใหญ่พอสมควรนะคะ ต้องนึกถึงวันที่มันจะโตด้วยนะคะ ก็เลย ต้องเผื่อไว้เลยว่าถ้าโตแล้วมันจะกีดขวางกันไหมนะคะ เนี่ยมะปรางอย่างน้อยมันก็โตเหมือนมะม่วงเลยนะ ถึงแม้ว่าจะไม่สูงมากแต่มันก็เป็นทรงเหมือนมะม่วงนี่เลย มันก็น่าจะ เนี่ยตรงนี้น่าจะอยู่ด้วยกันได้ แต่ถ้าไปใกล้ต้นอื่นอีก ตอนนี้มันว่างอยู่เนาะ มันเป็นช่องว่าง แต่ว่าถ้าโตขึ้นทรงพุ่มมันก็จะอยู่ใกล้กันเหมือนต้นมะม่วงสองต้นนั้นเลย ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอแต่ว่ามันไม่ไป กีดขวางกับต้นที่ใหญ่อยู่แล้ว โอ้โห คุณลุงก็ปล่อยน้ำลงมาที่บ่อ อุ้ยน้ำ น้ำ น้ำพองเยอะแล้วนี่ น้ำบกหลายแล้วพี่น้อง เออ ก็ปล่อยน้ำลงมาใส่ที่บ่อ อันนี้น้ำโซล่านะคะ โซลาร์เซลล์ ก็พาเลาะลงมาดู สวนมาดูคุณลุงปลูกมะปรางนะคะ โอ้ย แดดเนาะ ดูทางนี้หน่อย โอ้โห สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ